ไม่เป็นไรหรอกความดีความเลวของเราก็ไม่ได้อยู่ที่เขานะพึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละถูกแล้วนะ เพราะนั้นไม่มีใครสมหวังตลอดไม่มีใครผิดหวังนะไปตลอดหรอกมันก็ธรรมดาอย่างเนี้ย สมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะเดี๋ยววันหน้าก็สมหวังอีกแต่สมหวังมันก็เปลี่ยนไปผิดหวังอีกมันก็เป็นอย่างเนี้ยเกิดดับเกิดดับไปเรื่อยๆนะ ก็ไม่ต้องไปกังวลมีความทุกข์อะไรกับใครนะ อย่าเอา สุขทุกข์เราไปฝากไว้กับคนอื่น นะสุขทุกข์เราก็อยู่กับเราเนี่ยแหละนะ เอา พึ่งตัวเราเองนะ เพราะที่สุดทุกคนก็ต้องแก่เจ็บตาย ไม่ใช่ว่า มีเข้ามาแล้วก็จะอยู่กับเขาไปนะ มันก็ไม่มีความแน่บางทีเขาก็ตายก่อน เกิดได้คนดีพอใจกันทุกอย่างเลยแต่ตายก่อนไปอีกโอ้ยิ่งเสียใจใช่ไหมซึ่งมันไม่มีความแน่นอนอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ มีหลักธรรมเนี่ยนะนะพึ่งตนพึ่งธรรมนั่นแหละดีที่สุดทำสมาธิภาวนาเรื่อยๆนะ อยากได้ดีๆก็เอาปรารถนาเอาปรารถนาแล้วก็เผื่ออนิจจังไว้ด้วยนะอย่างเนี้ยอ่า แต่ถ้าอยู่ไปคนเดียวเรื่อยๆมันก็สบายดีไม่ต้องมี ใครมาสร้างความทุกข์ความสุขให้นะอ่าเราก็อยู่กับธรรมะ นะเพื่อนที่แท้เนี่ยกัลยาณมิตรที่แท้คือมรรคมีองค์แปด นะ ไม่มีเพื่อนคนไหนในโลกที่แท้ถาวรเท่ามรรคมีองค์แปดนะ